ยังไงอ่ะทุกคนหวานเจี๊ยบเลยค่ะช็อตนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้ง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel โลกของแป้งอีกแล้วนะคะ เย้กลับมาเจอกับแป้งแล้วก็ค่าย Megagame เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมเดิมของเรานะคะ ก็คือ Circus Delight นั่นเองนะคะเป็นเกมในตำนานของช่องเราเลยนะคะ ช่องอื่นไม่ทราบนะคะ แต่ช่องเรานี่คือตำนาน นะคะ วันนี้เรามากับงบ 4,300 นะคะทุกคนก็คือเกมนี้เนี่ยไม่มีอะไรนะคะ scatter 3 ตัวสัญลักษณ์ Y ได้เพิ่มคูณ 2 นั่นเองนะคะ วันนี้ขอสตาร์ทที่ 50 ไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเกมมากกว่านี้ คลิปเก่าๆมีเยอะมาก ได้โปรดย้อนกลับไปดูนะทุกคน ก็คือแบบเกมไม่มีอะไรเข้าใจยากเลย ได้สัญลักษณ์ Y ลงกับ combo ปุ๊บก็ได้คูณ 2 เข้าไปนะคะทุกคน ถ้า scatter เนี่ยก็เอา 3 ตัว แค่นั้นเองนะคะทุกคนไม่มีอะไรยาก เฮ้ย เข้าเลยหรือเปล่า ยังไงก็รอน อีถามจริง เอาดีๆ พอได้แล้วปุ๊บเนี่ยเรามีลุ้นอีกชั้นหนึ่งนะคะทุกคนว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ ได้ หมุน 8 ครั้งนะคะ คูณเท่าไหร่ก่อน คูณ 5 กลางกลางหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยนะ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมี ฟรีฟรี เอาดีๆกูไม่ต้องการ scatter ตอนนี้ ขอเป็นวายกับตัวเองแพงได้ไหม เออ สวย สวยเลย เท่าไหร่ก่อน อะไรเท่าไหร่ อ่ะ 3,100ดิครับ อีก 4 ครั้ง ยังเหลืออีก 4 ครั้งนะทุกคน เอาดิ300หวาน ตัวได้น้อยไปหน่อยนะทุกคน เฮ้ย จะเกินไปแล้วละมั้ง 1,100ไปดิ 7K รวมกันเท่าไหร่เนี่ย 5,000 พอดิบพอดี โคตรเท่ ขอเพิ่มหน่อยทุกคนสัก70มา โอ้โห ใจมันได้จริงเรามันเลือดนักสู้ สู้สุดๆ วันนี้ลุ้นขอวายเข้าแบบรวมๆเลยนะ เงียบกริบ เพิ่มเงินปุ๊บเงียบปั๊บ บ้าไปแล้ว ใจมันได้นะ ใจมันต้องต่อเท่านั้น ชอบอะไรแบบนี้มาก 1,300 อย่างหวาน ไม่มีตัวได้นะทุกคน เบาๆ เฮ้ย ได้อีกไหม ได้อีกไหมก่อน นึกว่าจะได้ ถ้าจะเข้าก็เข้าเลยพี่อย่าลีลา นั่นแน่เห็นนะ ลีลา เอ้ย มาแล้วมือวาย นี่ อยากได้สักหมื่น แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะเพื่อนๆ มาดูสิ ปรับหน่อย เอ้ย ปรับปุ๊บ ยังไง ยังไง โอเค แห้วแดก บ้าบอคอหอยพอก ไหลหน่อยพี่สาว ทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าใคร ชอบเกมที่แป้งเล่นเนี่ย สามารถสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวแป้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ทุกคน มาสมัครกันเยอะๆเลยนะคะ ใครที่ไม่เคยเล่นเนี่ย เขาก็มีลิงก์ให้ทดลองเล่นฟรีนะคะ ทุกคน มีแอดมินคอยตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กันด้วยนะ จะได้มีกำลังใจ เฮ้ย จะไม่ขึ้นเลยเหรอ ถามจริง โอเค ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ฝืนแล้วกันนะคะทุกคน โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ